สวัสดีค่ะ วันนี้ยังอยู่กับ TikTok Shop Seller Center กันเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามากับเจ้าฟีเจอร์แชทเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเจ้าฟีเจอร์แชทเนี่ยตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่เคยแนะนำหรือว่าเคยใช้อยู่เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว หรือว่าเขาออกไปแล้ว จริงๆยังไม่ได้เอาออกนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยปรับให้มันมาอยู่ตรงนี้แทนค่ะ จะเห็นว่ามีปุ่มคำว่าแชทเนี่ยอยู่ข้างล่างนะคะ ให้กดเข้ามาได้เลยค่ะ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของฟีเจอร์แชทเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าจริงๆ แล้วเจ้าฟีเจอร์แชทเนี่ยเขาเพิ่มฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นเจ้าของร้านเองนะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์การวิเคราะห์การตอบแชทของร้านค้าของเรานั่นเองค่ะ โดยเจ้าฟีเจอร์แชทนี้อยู่ตรงไหนนะคะ พอเราเข้ามาในหน้าของตัว Messenger หรือว่า TikTok Messenger กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาดูในเมนูฝั่งด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีคำว่าการวิเคราะห์บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่ะ ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลย เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้า stat หรือว่าการวิเคราะห์ต่างๆ ของการตอบแชทของร้านค้าของเรานั่นเองค่ะ โดยให้ไล่ดูกันไปทีละส่วนนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยก็คือเราสามารถกำหนดช่วงเวลาหรือว่า period ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ว่าเราอยากจะดูในช่วงเวลาเมื่อวานนี้ 7 วันที่ผ่านมา 28 วันที่ผ่านมา หรือว่าจะระบุเป็นวันเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สัปดาห์หรือเดือนก็ทำได้เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราสามารถกำหนดช่วงเวลาหรือ period เองได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเราอยากจะดูตั้งแต่ช่วงเดือน 5 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง ก็สามารถเลือกดูได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยพอเราเลือกใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่ามี stat เนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลย หลังจากที่เราเลือกนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตอบแชทของผู้ใช้ หมายความว่ามีการทักแชทเข้ามากี่ครั้งในตลอดช่วงเวลาที่เราเลือกไปนะคะ แล้วมีการตอบกลับไปเนี่ยประมาณกี่ครั้ง ในวันที่เท่าไหร่เราก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราอยากดูอัตราการตอบกลับเนี่ยก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นตัว stat ที่เป็นกราฟแบบนี้ให้เราเลยค่ะ แล้วก็มีเฉลี่ยต่อคิวให้เราดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไง โดยเฉลี่ยต่อคิวเนี่ยก็จะดูตรงนี้ได้เลยว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นเวลาเฉลี่ยต่อคิว ตัว stat ที่เรายกมาให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ในตัว demo ที่เรายกมาเนี่ยไม่ได้มี stat เยอะค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือ ด้านบนนี้เลยค่ะ ผลการดำเนินงานของตัวแทน ให้กดคลิกเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับร้านใครเนี่ยที่มีแอดมินหลายคน หรือว่ามีตัวแทนร้านค้าที่เราเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ทำการดูแลเรื่องแชทกับลูกค้าเนี่ยหลายคนหรือมีเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้เลยค่ะว่า performance หรือว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงค่ะ หรือว่าแต่ละคนเนี่ยมีการตอบกลับหรือว่าแชทมาแล้วตอบกลับไปเนี่ยอัตราตอบกลับเป็นยังไง หรือว่าตอบไปแล้วกี่แชทหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ยังมีอัตราความพึงพอใจให้เราดูด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าในส่วนนี้เนี่ยก็จะยังเป็นภาพรวมใช่ไหมคะ แต่ถ้าอยากดูเป็นวิเคราะห์ รายคนเลยเนี่ยก็สามารถที่จะกดมาดูตรงฟิลเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยทางตัวข้อมูลที่เราให้ดูเนี่ยมันจะยังไม่ได้มีหลายคน จะมีแค่คนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยร้านไหนที่มีหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะขึ้นตัวแถบตรงนี้เลยค่ะ ว่าจะเป็นนาย A นาย B นาย C อะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ให้เราเลือกดูได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ย performance เป็นยังไงบ้าง และเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะดูในเฉพาะแค่วันนี้ได้นะคะ เราก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้เหมือนกับการที่เราดูตัว stat ในรอบแรกเลยค่ะ นอกจากนั้นที่สำคัญเลยนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ยเอาเก็บไว้ไปเป็น Data เพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้านของเราได้เลยค่ะ โดยการกดคำว่าส่งออกตรงนี้นะคะ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดนะคะ ในหน้านี้เนี่ยลงไปอยู่ในไฟล์ Excel ให้เราค่ะ ถือว่าเจ้าฟีเจอร์นี้เนี่ยบอกเลยว่า จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นการเตือนอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะว่าแอดมินต่างๆเนี่ยจะอู้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะดูหลังบ้านได้ชัดเจนมากขนาดนี้เลยค่ะ ยังไงนะคะ ลองเอาเจ้าฟีเจอร์นี้ไปใช้ดูนะคะ ใครติดปัญหาในส่วนไหนหรือว่าอยากจะให้ทางทีมงานเนี่ยทำ how to เกี่ยวกับอะไรนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น TikTok ก็ได้นะคะ เป็นเครื่องมือใดก็ได้ค่ะ แอดมินจะลองไปหาข้อมูลแล้วก็มาแนะนำให้ทุกคนค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่เราตั้งใจจะเตรียมมามอบให้ทุกคนค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ อยากได้สาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ